สภาพโอ้โ oh, ห oh, oh, oh. านมีสภาพแต่กัเลี้ยวซ้ายนี่ยออกหลัดอีกเนาะที่เขาจะเข้าไปดินเฮาเข้าทางนั่นนี่ก็ม,มีส่วนเด่นของเสาร์ที่นี่เนาะเดี่เขาจะเข้าไปาลารอครับลารออะไรเนีย่ยวันนี้ยังกินเด้อเพราะว่าบมีเงิซื้อกินแล้วเนาะ กองกล้องพร้อมเนาะเออกองจะนอนดื่มห้าชิ้นมาซิมาหมเนาะว่าไปถ่ายแถววิวธรรมชาสตร์น hmm. mm ิด hmm. นึงมันจะเป็นอย่างไรสวยงามวะนะตอนนี้ก็ยังใช้กล้องแอคชั่นับมิล่าในการถ่าย คนกับแบบตกนักแล้วทางกับเพื่อนเนี่ยเพรว่าหัวยานาเราเราเอาขางกระสุนมามาแบบประมาณนี้เน,เนเาะเบลีพาเลาะมันนี้นะเลาะมาเบิ้งดินนะดิบที่ว่าซีไว้นะชอบไปไก่เติมอยู่เนาะ เจ้าน้อหลาย,นลยเนาะเจ้าก็เช็ดอย่างเดิมบุกเข้าไปก่ปนนอนในนี่อ่ะไรกันก็ขี่ไปอะไรกันจะรอดกองรางรถไฟตัวนี้ทำไงเนาะนี่เป็นการก่อสร้างเหมือนแบบโอ้เด็กอุตส่าห์โอ้แต่ีน่น้ำท่วมน้ำท่วมทางเขาก็จะมาสำรวจกันเนาะว่าในอนาคตอาจจะปุ๊บเหมือนใส่นะน,นะนำต้องเบิ่งว่าสภา,าพทีเป็นอยน่างาะทางเข้านางโรค pode seguir é ว่ายสูงาะตอนนี้เนาะต้องเฮ็ดลอยเฮ็ดลอยฟ้าเนาะเออเข้าไปอุ้งทางแต่บ้านแถวนี้จะเอื่นว่าบ้านนา ลิลลี่คือซิโุปิตาเข้ามาแล้วนี้มันแบบตบเตาเลยจดเจิ้เข้ามาสอชั่วโมงเริแงันะครเป็นจอบบนดินเนาะเป็นยังมาได้เห็นเงี้ยนะเพราะว่ายังดาวอยู่ตรงใจเงินเหมือนแต่อนคนอาจจะพุ่งยนใเนาะสภาพโอ้โห ะสปใส่กระปาน้ำก้าสลดจักรหนึ่ทุดูมือโอ้ยากเลคไก่เติมเนาะ และแล้วนาอทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาฮอดดินของเราไปที่เียมหอยนอเนาะเห็นบอกแปลว่าทางก็คนย่างเนาะตอนนี้ก็ฮอดดินแล้วอันนี้ก็จะเป็นดินจัดสัรของพระเจ้าเนาะนะนั่นเป็นล็อกล็อกไม้เนาะทางหลังเอาเ่าก็จะเป็นล็อกเก่าแล้วก็มีคนมาปลุกเงินอย่างใส่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มีแล้วเนาะก็ดีค่าพระเจ้าก็คือน,นี่แหละตอนที่เรายืนอยู่ตอนนี้แหละ โบทันมีอย่างเลยเนาะนี่เลยนี่นะเนาะเป็นดินหนาเนาะที่ว่าถูกจับสั่นขึ้นมาแบ่งขายเราสักน,นี่ยดินตอนนี้แหละมีน่าลักเขตกับทีประมาณนี้นี่ล,กกลักเขตไปฮอตลักตัวน,นั้นเนาะนี่ลักตรงน,นี้แหละแล้วไปของท่านจะมาฮอตเสาไฟฟ้านี่เนาะนี่ดิน น้อยๆนึงเนาะดินน้อยๆนะประมาณนี้เนาะถ้าสมมุติว่าเนาะเป็นดินของเจ้าเนาะดินถ้าเป็นดินของผมเจ้าจะสิเก็ดอย่างก้นเนาะว่าน้อยปะนี้เนาะแร้วข้าพรเจ้าได้กำบังได้เห็ดอย่างเนาะที่จริงก็จะเอาไว้ปุ้งเพื่อนเหรอเนาะแต่ว่าเบอร์ฮันใช้เบิดเนาะแต่เบอร์ฮันมีงบประมาณเพื่อนเทือก ก็สิประมาณนี้แหลนะเนาะนี่น้ำท่วมน้อยนึงนะเนาะเจ๋อครับน่าจะได้ท่วมดินขึ้นแบบดินตอนนั้นเนาะรอบๆดินก็สิประมาณนี้เนาะก็จะมีอ่ามีป่าแถวนะนะั้นเนาะมีต้นไม้ต้นนึ่งเนาะที่เราใหญ่ก็โอยูก่กลางเดินเนาะจาไฟนี่ก็ดึงหัวล้วเนาะพี่เจาะไฟก็ดึงหัวละเจ๋อเอากรงเตอร์เนาะลงเนาะ

มีป่าขึ้นนี่เป็นปัสิวนี่ปัสยูอ่ะอันนั้นก็จะเป็นดินจัดสรรบุกเบิกไม้เนาะตัวน,นี้เนาะอืมจะไปสนใจกัเข้ามาจับจองได้เนาะจิตต่อทางข้าพเจ้าก็ได้เนาะเดี๋ยวไปบอกกันเจ้าของจิตต่ออันนั้นก็จะเป็นทุงน่งนาเนาะเออแบบธรรมชาติเหมืมน,น ไปเลยเฮาเนาะมันเป็นยังเนาะตบไปอีเน้องเป็นยังเลยเนาะก็ซื้อไว้ประมาณ4-5เดือนแล้วล่ะเนาะบ่ทันได้จ่ายเบิดเด้อยังดาวอยู่ก็ยังลองเบิ่งแล้วก็เป็นการอบกล้องเนาะกล้องซื้อมาใหม่เนาะ ีปอ,อ่ะทีนี้ก็บูมี่ยังไรเนาะพาทุกคนมาเบิ้งดินเนาะเออดินคิดว่าซื้อไวแต่ยังไม่ได้เห็นอย่างเท่าเนาะถ้าเป็น,ปนทุกคนก็คิดว่าจะเห็นอย่างก่อน,นอมีดินน,น้อยๆเนาะดินประมาณซ้ำไทยเห็นนออั่นแหละเนาะเห็นอย่างก่อน,นอแต่คอมเมนต์มาบอกได้เนาะว่า กือว่าจะให้ข้าพเจ้าเห็นอย่างก่อนกับมบวกได้เนาะอ่าสช่วงนี้ก็บวยยังหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะส่องเตล่วิธีการให้ในเด้อเนาะบ๊ายบายแต่ผลขับนี่นต้องถางอย่างนึงเนาอะอไปก็ได้ทุกคนมากติดตามแน่เนาะคลิปใหม่กับชีลงมาเรื่อยๆเนาะคลิปก็บม่ค่อยเป็นน่าสนใจบ้างแน่นาะกับฝากติดตามแน่ให้กำลังใจในเด้อเนาะลับใจ